SCB เริ่มไม่สวยจบรอบแล้วหรือยัง เรามาดูกันครับ ตัว SCB เนี่ยนะครับตอนนี้เริ่มจะมีสัญญาณที่อาจจะต้องระมัดระวังกันเอาไว้แล้วนะครับ SCB ตอนนี้นะครับเคยขึ้นไป test จุดสูงสุดเนี่ยอยู่บริเวณประมาณสัก 128 บาทในรอบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไป test เนี่ย2ครั้งแล้วไม่ผ่านพอไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะทำ pattern อันนึงนะครับซึ่งเป็นจุดกลับตัวอาจจะบอกว่าหลังจากที่ขึ้นมาตั้งแต่ประมาณสักเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ย SCB อาจจะมีโอกาสปรับตัวลงหรือเปล่านะเพราะ pattern อันนี้นะครับเขาเรียกว่า pattern ตัว M นะครับหรือว่าตัว Double Top เนี่ย Double Top คือขึ้นไปนะครับเป็น peak ที่1 peak ที่ 2 แล้วไม่ผ่าน ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วหลุดตรง neckline นะครับบริเวณตรงแหลมๆของตัว M เนี่ยอาจจะมีโอกาสลงได้ ซึ่ง SCB ถ้าเราย้อนกลับมาดูเนี่ย pattern คล้ายๆกับตัว M แล้วนะเพราะฉะนั้นด้านบนคือ 128 นะครับ ด้านล่างคือประมาณ 118 ความสูงของตัว M เนี่ยประมาณ 10 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า SCB หลุดเส้น neckline คือบริเวณประมาณแถวๆสัก 118 บาท มีโอกาสลงได้อีก 10 บาท เพราะฉะนั้นเป้าการลงอันแรกของ SCB จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แถวแถวสัก 108 บาท นี่คือแนวรับแรกของตัว SCB ถ้าไม่หลุด 108 บาท น่าที่จะมีโอกาส rebound ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าหลุด 108 บาทลงมา อาจจะมีโอกาสลงอีกนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าลงอีกเนี่ยเราจะเห็นว่า SCB เนี่ยนะครับในช่วงประมาณสักตั้งแต่ปี 2021 ต่อเนื่องปี 2022 เนี่ยแนวรับแรกของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณประมาณสัก 100 บาทบวกลบ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือแนวโน้มของตัว SCB คราวนี้ถ้าเรามาดูผลประกอบการของตัวนี้ว่าเป็นอย่างไร คือ SCB เนี่ยต้องเพิ่งเปลี่ยน ปรับโครงสร้างแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบริษัทชื่อว่า SCBX เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้ามาอาจจะมีงบการดูการเงินให้เราดูเนี่ยนะครับดูแค่นี้นะครับเรามาดูนะครับปี 65 กำไรอยู่ที่ 37,000 ล้าน ปี 66 กำไรเติบโตมาเป็นประมาณ 43,500 ล้าน ปี 67 ล่าสุดกำไรเกือบ 44,000 ล้าน ก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ มีการคาดการณ์ว่าปีนี้คือปี 68 เนี่ยกำไร SCB จะอยู่ประมาณสัก 45,000 ล้านนะครับ ตัว ROE นะครับจาก 8% ขึ้นมาเป็น 9% แล้วก็ตัวอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin อยู่ในระดับประมาณสัก 20% นิดๆ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ PE ประมาณ 9 เท่านะครับ PB อยู่ที่ 0.84 เพราะนั้นแล้วเนี่ยดูอย่างนี้เนี่ยนะครับตัว SCB เนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาไม่ได้แพง แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูตัวกราฟเนี่ยตอนนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ราคาเหมาะสม SCB ล่าสุดที่ต่อไปเช็คมาให้อยู่ที่ 128 บาท แถวๆประมาณ 130 บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ไหมว่า SCB เนี่ยขึ้นไปเต็มมูลค่าแล้วตอนนี้เริ่มมีการโดนเทขายทำกำไรลงมาครับ